โนดเพชรรุ่งโรจน์ชนกับโนดเล็กเพชรโนดเพชรรุ่งโรจน์ชนกับโนดเล็กเพชรครับนี่คือโนด ดำนะครับโนดดำนี่คือโนดเล็กเพชรกับโนดเล็กเพชรเรียกว่าโนดโลมา ของน้องกายโขกไส้นะครับชน320,000 บาทกับกูนี้เป็นแดงกับโนดแดงกับโนดเพชรรุ่งโรจน์เรื่อยพลุก ของนายวีโรจน์ปลายเพลงนะครับ ครับรายการวัวชนนะครับได้รับการสนับสนุนจากไล่ฐานทีเดียวครับบริษัทสินสุวรรณเคมีคอนจำกัดนะครับปุ๋ยตาท่าม่วงนะครับพี่น้องเกษตรกรกับชาวนาชาวไร่ชาวสวนสวนยางสวนปาล์มนะครับ ใช้ปุ๋ยตาท่าม่วงนะครับบริษัทสินสุวรรณเคมีคอนนำเข้าจากเยอรมนีนะครับ ครับสนามชนโคนานาชาตินะครับสนามชนโคนานาชาติชนวันที่27 28 29นะครับ การนายกชายครับจัดการแข่งขันนะครับสนามชนโคนานาชาติอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา สี่โปรวินวัวชนนะครับสี่โปรวินวัวชนวิตามินเสริมธรรมวัวชนนะครับก็ ห้าชายกันได้นะครับวัวอึดวัวทนวัวสู้ครับ กับซ้อมก็วัวนะครับวัวเขาวัวชนของฐานมีปัญหาครับปรึกษาเอกสุกเกษมนะครับคุณเอกสุกเกษมทายาทของคุณโอภาสสุกเกษมกับโทรศัพท์423911นะครับ423911กับอยู่ถุงชงกับรหัส075นะครับ ขอบคุณท่านกำนันกวีศรีวิสุทธิ์ครับ ขอบคุณมากมากเลย ครับโน้ตแดงนี้ครับโน้ตแดงก็คือ โน้ตเพชรรุ่งโรจน์เรื่อยพลุกนะครับ กับสนามผามีร่ำจน22 23 25นะครับสนามกูตีจน24 25 27สนามหน้าเดิมจนวันที่24สนามหน้าชาติจน27 28 29กับทุ่งโพจนวันที่30ห้วยยอดจนวันที่31นะครับบ่อลอจนวันที่1ที่2ที่4ครับ ขอบคุณคุณสุเทพนะครับ คุณสุเทพในวัดสุเทพนี่ครับในวัดสุเทพเสื้อแดงครับ ขอบคุณนายห้างมาแข้งด้วยครับ ครับครับกรรมการทั้งไฟว่าเลยนะครับ ควายดำเป็นควายได้เปรียบนะครับ สู้กับปลายยอดดีเหลือเกิน ดำรูปร่างค่อนข้างจะแหลกกว่านะครับ แต่ได้เปรียบเยอะเดี๋ยวกับเส้นเขาซื้อมาแล้ว แดงคือไอ้พลุกนะครับเป็นโน้ตแดงครับ โน้ตเพชรรุ่งโรจน์เรื่อยพลุก
แต่ตัวนายกมาเนี่ย มาก็พอนี่
นี่ ราคาขึ้นแล้วครับขึ้นไป15แล้ว21
อะไรหรอ
ยีไป
ไม่6 3 15 6 3
โนดเพชรรุ่งโรจน์เรื่อยพลุกในวิโรจน์ปลายเพลง
ฮะ
คือกันได้โรคอายุ
อะไรนะเมา
โนดเหล็กเพชรเรโลมา
ดำตอน
แดงมีปลายยอดก็ไปมั่งไฟแดงไฟดำอึดไฟดำต้นนะครับ
ตาที่มา
จอมตลอดครับ ไอโลมากับโนดเหล็กเพชร ไม่ใช่โลธรรมดานี่โลมานไม่ใช่โลไป ไม่ใช่โลไป อย่าลืมนะครับวันที่22 23 25สนามถามีรัมนะครับ สนามโกตีก็24 25 27หน้าเดิมวันที่24สนามนานาชาติ27 28 29 ทุ่งโพจนวันที่30ไว้ยอดจนวันที่31นะครับบอลอจนที่1ที่2ที่4แบนอยจนวันที่4นะครับแบนอย อยู่บนนะครับไฟดำอยู่บนตลอด ชนฉลาด
503 มือวาดนั่นแหละมันก็ ร่วมกันนู่นนู่นนี่รู้ที่ก็ ดีเจ็บไหม แล้วก็ไม่รู้
27นะครับ นี่ดำทำเจ็บเจ็บนัดนัดมาแรงแรง
นกขึ้นนี้
3 นาที3 นาที
โตงานแต่ว่า
หน้ารองเลยราคาที่พบ
หน้ารองนักกดโตกันหน้าโตเลย
หน้าโต
หน้าโตหน้ารองกับกู
เยอะ
หน้าโตหน้ารองอะไร
นาทีกับที่นาทีราคาก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับ จันดีนึงก็ยังอยู่ราคาเดิมอยู่ สี่ครึ่ง สี่ครึ่งเรียกร้อง นี่
ตรง
ควายดำมาแน่นแน่นเนื้อเนื้อนะครับ
ไม่ไหวเลย ไม่
ไอ้มันสุดเลยก็ไปแล้ว
อันกระเด็มตุ้ง
กลานมาแล้ว
โน้ตดำคือโน้ตเล็กเพชรหรือโน้ตโลมาของน้องกายโขกไส้นะครับ โน้ตแดงคือโน้ตเพชรตรงโรดเลยพลุก ของนายวิโรจน์ปลายเพลง
จะแน่ๆแล้วจะแน่ๆแล้ว
เราก็มาเดี๋ยวแล้ว
พี่น้องเกษตรกรอย่าลืมนะครับปุ๋ยตาท่ามวงนะครับห้องบริษัทสินสุวรรณเคมีคอนจำกัดนะครับ ชาวนาชาวสวนชาวไร่นะครับสวนยางสวนปาล์ม สวนยางนัดกัน <laughs> นี่ สุดยอดเลย ตัวรองก็โต ตัวโตก็แข็งแกร่ง ปลาร่องก็แดงเป็นปลาร่อง
มันอยู่ที่ความแน่นมันไม่ใช่อยู่ที่
<laughs>
คนหัวเอ็ด ไปเพลงกันแต่ ถึงวันนี้
จากปลายเพลงนะครับโน้ตเพชรรุ่งโรจน์เรื่อยฟลุก เป็นโน้ตแดง ก็ว่าอายุดีว่าหมากเหมือนพอกับลูก ถุงหน้าไปเรื่อยครับควายดำ
เรียกแกตั้งอยู่โน่นตัวนี้
ถ้าแล้ว8 นาที8 นาทีก็ไม่มีอะไรกันมากมายที่กับยืนเกาะกันอยู่
ไม่ใช่วายดำนี่เป็นวายเบอร์อย่าเป็นนี่
นั้นหลวงไปว่าเล่นไปกันนี่ปืนบนเลย
เป็นวายเบอร์นะ
ไอ้ฟลุกดันไปแดงครับ นี่ไอ้ฟลุกมันเคยแปรวันเปิดสนามแอ่งนี้นะครับ มันจนมาจังหูแล้ว นี่ไอ้ดำปลาไป เคลียร์ไปเคลียร์นะเคลียร์นะเคลียร์นะป้าไปป้าไป
เลี้ยวก่อนเว้ย
ชนกับปอต้าวัววันนี้ ไอ้โลมาวันนี้ชนกับปอต้าวัว ไม่มีใครยอมใครอย่างกูนี้
ไอ้นี่มันมาไก่ปืนไม่วัว
ยอมหัว
ปลารองก็สู้แรกนะครับ
ไม่ต้องใจอยู่มันไม่เคยไอ้คน นี่ตีดำมัน
กระดูกันก็บอกว่าควายแดงดีว่าหมาครับ
ไอ้แดงมัน เคยรถนี่
แต่ว่าควายดำไม่ใช่เกี้ยวนี่มันไม่ใช่รู้ว่ากระดูกไอ้นู่นดีวะ
ไม่รู้กูจุดอย่างเดียวนี่
มารู้กันติ้ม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 นี่ ราคาไม่ไล่อยู่ที่ตรงนี้ครับ
ไปดูตัวนี้กัน
พักไปป้าไปป้าไปป้าไป ไอ้พลุกโตตลอด
เฮ้ย มันจะลาดว่า
นี่ ไอ้โลมาก็เก่งนะครับ คุยมือกับคุยมือ
จะลาดว่า เป็น
นี่
คือมันไม่หมดหน้ายัง นั่น
กี่มาโอ้โหแล้วกันโอ้ไอ้โลมากี่เอาเนี่ย ไอ้โลมากี่มาแล้ว13 นาที13 นาทีไอ้โลมากี่ผ่านแล้ว ราคาก็เยื่อนไป15ดีกว่ากับ ไอ้แดงยังอมไม่เลยครับตัวร่องกับตัวร่องปลาร่องกับปลาร่อง เรียกร้องนะครับราคาไม่ไล่ไปไหนนะครับเสียมันดีกว่าดำตัวเดียวโลมากับ โลมากับโลไปเนี่ยตัวเดียว โลโลในดวง อย่าโลเล่โจเจใจกันเลยกัน นี่ วัดบน มันจนจลาดตัวดำไม่โลมาจนจลาด ไอ้แดงนี่ก็ไม่กลัวเอา สู้เล็ก ไอ้โลมายังเรียบเฉยครับ นี่ โลมายังจนแบบใจเย็นอยู่ ราคาไม่นี่ไปไหนนะครับ เรียกร้องครับ นี่กดไปบน นี่ป่าไป ปลาร่องครับปลาร่องไม่กลัวปลาตอก็ไม่กลัว ปลาตอตัวดำนั่นไงโลมาปลาร่องไง ไอ้พลุกกับโนดเพชรรุ่งโรจน์มันมีปลาร่องกับปลาตอ
พูดไปอ่ะนั่นน่ะ รถไปดูเลย
นี่ ราคาขึ้น16แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นมากมายเลย นี่ปลักไว้ อย่าบอกไม่ใจดำนะไกโลมาค่อนข้างจะวูบวามมากว่าเลยนะ16 นาที16 นาที
เนี่ยฝ่ามือเองจ๋า
ไอ้เลี้ยวกันนกเอานายกลางไอ้แดงนายกลางเอา ไอ้ดำกดไป โลมาโตตุกดอกโตตุกเม็ด มีแต่คนโตคนรองมาไหม ไอ้ดำก็ไม่กลัวโตได้ตุกดอกครับ โตได้ดีด้วยครับนี่สู้ไป ทางควายทางมั่นใจนะครับ18 นาที ไอ้เด็กมาไปมาไปมาข้างมาข้างไอ้ลำเลนไอ้ลำเลนลำเลนโลมาเลนโลมาเลน นาทีที่19นาทีที่19ไอ้โลมาเลนนาทีที่19ตุกข้างไม่เข้าเลยครับ ตุกข้างดอกเดียวไม่เข้าเลย นี่ ไม่เข้าก็ไม่เข้า ไม่เอาก็ไม่เอา นี่ ไม่เข้าก็ไม่เข้า นั่นแหละครับไอ้ลูกหนาครับลูกหนาครับ ว่ารองปันซีปันร่ามตลอดนะครับชนะครับ ครับไอ้ปลุก ไม่ใช่ปลุกและคุยมือครับ ชนะกับชนะโนดเพชรรุ่งโรจน์กับโนดเพชรรุ่งโรจน์20 นาที
เหมือนมาที่
จะเป็นควายชนะจากปลายเพลงเป็นควายชนะโนดเล็กเพชร
ได้เวลาเราเขาอะนะ เวลาเขาอะ
กาที่ว่ากินเสียนกินจะโนดกินนอโซ่ซ้ำคอนอโซ่ซ้ำคอโอ้โจโจ กินชาเตียงคลิปไม่มีเลือด